ของการเดินทางเนาะ
สวัสดีจ้า
เราก็มาพบมาพ้ออีกเคสหนึ่งทุกคนเนาะ
พี่ๆจ้ามื้อนี้ มื้อนี้มากินกุ้งจ้ากุ้ง กุ้งแช่เย็นละจ้าแต่ว่าเอาเอาแบบว่ามามาละลายจากไมโครเวฟนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ
เพิ่นจะอ่ามาแบบนี้ทุกคนเนาะ โอ
สาวไทยคืออยากกินกุ้งแหมกุ้งแบบว่า
้ หายตื่นเด้เนาะทุกคนเลย
กุ้งแช่แข็งนี่จ้ะเนาะกุ้งแช่แข็งที่ว่าอันนี้ซื้อมาสดๆจากทะเลเลยเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ซื้อมาจากในห้างเนาะ
ค้างไว้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปทางใดเนาะ
สามีเพิ่นสั่งมาเทื่อละ เอ่อสิบโลเป็นเป็นกล่องโฟม
เดี๋ยวเราเข้าไปลมเพิ่นเบิ่งเนาะ
หน่อยๆเพราะว่าสาวไทยเป็นคน
สบายดี
สาวไทยเป็นคน กินยากแล้วเป็นคนแบบว่า เยอะในการกินเรื่องกินจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ค่อยสิหยิบใส่ปากเนาะจ้ะอันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเขาเอิ้นหยังเนาะใส่ถั่วพร้อมจ้ะอันปั่นเอาเนาะขี้คร้านตำ เอาเป็นจั่งใดคือจั่งเป็นไกลๆบ่เหลียวบ่เห็นนั่น เออนี่เห็นบ่ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน มากินนำกัน มากินนำกัน กุ้งแบบว่าตัวไม่เล็กตัวไม่ใหญ่ กินเลยจ้ะโอ้ยล้างมือเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่ มันจะตัวประมาณนี้แบบว่า มันบ่แม่นแช่แช่แข็งข้ามปีเนาะจ้ะเนาะมันเป็นแบบเพิ่นเฮ็ดเอาตกมาขึ้นตกขึ้นมาแล้วเอามากินเลย หืม มื้อนี้เก้าอี้บ่นั่งจ้ะ อืมแซ่บ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งใกล้ๆอือหือ โอ้ยน้ำย่อย แซ่บ ยับเก้าอี้กันยืนกินเด้อค่ะ เพราะว่าถ้านั่งกินแล้ว เพิ่นไอ้บ่เห็นหัว อืมแซ่บแฮง เนี่ยเห็นหมู่เพิ่นกินจั่งซี้แหมเดี๋ยวเด้อเนี่ยเพิ่นกินจั่งซี้ อืม อืม แนวอะ ไม่อร่อย แต่ว่ากุ้งรอบรอบนี้มีตัวน้อยตัวใหญ่ขะกันมาเด้อจ้ะเด้อนี่ <laughs> อันกุ้งส่ำนี้ อยู่บ้านชาวไทยมันเอาไปเฮ็ดกุ้งจ่อม เราก็มาแกะเปลือก มันแช่แข็งจ้ะ นี่ แซ่บเวอร์ ใส่ซอสนี่ล่ะ โอ้ยเหีย อืม แซ่บอย่าบอกไผพี่น้องอ๋อ แซ่บอีหลีอ๋อเหรอ อืม อืมคือจังส่งสิจามเนาะ เปลือกกุ้งก็เอาใส่กันข้างๆอันนี้ล่ะ เดี๋ยว สาวไทยจะเอาให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้า นี่เบื้องหน้าหัวกระเซิกกระเซิกเลิกงานมานึกอยากกินจ้ะพี่ๆจ้า มากินนำกันเลยจ้ะเด้อ นึกอยากกินแห้ง สามีเพิ่นก็เฮ็ดแนวกินไว้ให้ล่ะ แล้วที่นี่บ่คิดอยาก ปุ่นละอยู่ข้างหลังนั่นเห็นอยู่ข้างหลังนี่เห็นบ่อยู่ แต่ว่าคิดอยากเอาใส่ห่อข้าวไปเฮ็ดงานแล้วกัน นี่ อืม อืม แซ่บ แต่เย็นแข้วจักหน่อยอยู่ เพราะว่ากุ้งมันยังมีน้ำแข็งอยู่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ กุ้งอันนี้เพิ่นกินเย็นได้เลยเนาะทางทางเอ่อคนสวีเดนเพิ่นจะเอามากินกับ มายองเนสที่เป็นกินเอ่อมายองเนสที่แบบมีกระเทียมผสมเพิ่นว่าแล้วแต่ อืม สาวไทยบ่มีผักกิน เพราะว่าชีวิตนี้เราก็อยู่ได้ <coughs> โดยไม่กินผักก็ได้จ้ะ มันเจ้าเห็นวัวเห็นควายบ่มันกินผัก กินหญ้า แล้วว่ามันพี่คือหยังเนี่ย กินมันถึงหนวดเลย อืม แซ่บพี่น้องอืม อืม อืม กุ้งรอบนี้เพิ่นก็ได้โตบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามันก็มีใหญ่มีน้อยคละกัน แต่ก็ จวด อืม โอ้ย ขออนุญาตกองเปลือกไว้ตั้งข้างนี้แล้วกัน อืม มาเด้อมาเด้อพี่ๆเอง แซ่บ แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บถึงสวง น้ำจิ้มก็ แซ่บมาก เผ็ด เปรี้ยว เค็ม หวาน อืม แล้วก็ใส่บักถั่ว ถั่วขั่วเนาะจ้ะเนาะ แซ่บลืมผัวนัวลืมสู่ แซ่บ อืม อืม สาวไทยเป็นคนบ่กินเผ็ดเด้อพี่ๆจ้ะ กินบ่เผ็ดเท่าพ่อใหญ่ด้วยซ้ำไป มันพริกสามสี่หน่วยกับเผ็ดพอแห้งแล้ว อืม อืม เอาละพี่ๆจ้าสาวไทยสิอันเก็บหลักฐานต่อ เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะ เออสาวไทยก็สิขออนุญาตลงคลิป เบิ่งแล้วพี่ๆผู้ใดทำมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเด้อจ้าเด้อแต่อย่าลืมกดกระดิ่งดำเพื่อแจ้งเตือนไว้ เอ่อเพื่อที่พี่ๆสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิขอลาไปส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้ะเด้อสิไปเก็บ ทำความสะอาดต่อหลังไมค์เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย